รื่องที่สองแล้วกันเนาะนอนไม่หลับเกิดจากอะไร หรือว่าหลับไม่สนิทเกิดจากอะไรเอ่อข้อนี้ตอบได้ง่ายมากเชียว ก็คือการกลับมาดูตนเองหรือว่าความคิดหรือจิตใจก่อน การนอนไม่หลับส่วนใหญ่มักจะเป็นแยกออกเป็นสองส่วนก่อนก็คือร่างกายกับคุณภาพจิตใจ ร่างกายนั่นก็คือหมายถึงว่าบางทีร่างกายเรานั้นหนักเหนื่อย จนบางทีมันกระสับกระส่ายปวดเมื่อยจนนอนไม่หลับ นี่แสดงว่าเราใช้ร่างกายหนัก ในคราวต่อๆไป เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอ และใช้ร่างกายอย่างเบิกบาน คือไม่ใช้มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป แต่ใช้อย่างพอดี ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น และคุณภาพจิตใจที่สำคัญมาก เมื่อไหร่ที่เรามีความคิดค้างค้างอยู่ที่ ตนเอง จิตใจเราก็จะเกิดความกังวล แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ว่าตัวเราเองเกิดความกังวล เกิด ความวิตก หรือว่าเกิดความไม่สบายใจในจิตใจเนี่ย มันทำให้เรานอนไม่หลับ สิ่งต่างๆ ต่อไปนี้เราก็จะได้แก้ไข วิธีการแก้ไขในการที่จะทำให้นอนหลับสบาย ก็คือการกลับมามีสมาธิมีใจที่มั่นคง ก็คือการกลับมาหลับตาตามดูตามรู้ลมหายใจ ค่อยๆผ่อนคลายไปกับความคิดอารมณ์ แล้วก็ใช้กระบวนการเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ก็จะทำให้เราค่อยๆนอนหลับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงจากความกังวลให้กลายเป็นการเบิกบานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยลมหายใจจากการนอนไม่หลับนั้นให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยนั่นเองนะครับ